ทางหนองคาย
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
จ้าสวัสดีค่ะสวัสั
สวัสดีคร
บ
ดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ
ครับผม
ทางไกลทางไกลกับคู่คุณแม่มื้อนี้เพิ่นก็นำปัจจุปัจจัยเนาะค่ะมาถวายที่จากต่างประเทศจากประเทศหยังก่อน
ประเทศอิตาลี
เออจากอิตาลีเนาะค่ะนี่เพิ่
อิตาลี
วัน
นโชคดีเพิ่นโชคหมาน
คุณวันดีอั่น
เออก็มีนางสาววันดีปภาราเนาะค่ะกับนางสาวสมศรีสินเสนเนาะค่ะ
พวงมาลัยเก้าพวง
แล้วก็ขอคารวะปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มด้วยพวงมาลัยเก้าพวงเนาะค่ะมีแต่พวงงามๆมึงดูค่ะ
สาธุสาธุครับ
มีแต่พวงสวยๆโอ้งามดอกมะลิเนาะค่ะเนาะพอปัจจุปัจจัยห้าหมื่นสองเนาะค่ะที่เพิ่น้
โอ สาธุสาธุ
ฝากมาให้พี่สาวมาให้เนาะค่ะเนาะได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสินิมนต์ปู่จักหน่อย อันนี้ก็คือทิปเนาะค่ะทิปแม่ครูหนึ่งพันบาทค่ะก็มีของนาคน้อยห้าร้อยมีของเอกของวันของยิ้มแตงโมนัชชาคนละสองเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจัดการให้เด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เว้ากับปู่แล้วค่ะเพิ่นได้เว้ากับปู่ไว้ว่าซั่นเพิ่นโอนเงินมาเมื่อคืนแม่ครูบ่ประสงค์ออกนามแต่ว่าสำเร็จเพราะว่าเด้มันคาใจคันบ่แก้มันคาใจ
ครับผม
ได้เว้ากับปู่ว่าสิซื้อแหวนให้ปู่วงหนึ่งว่าซั่น
อ๋อครับ
ค่ะสะอันเพิ่นก็เลยตีเป็นราคามาสามหมื่นสองให้แม่ครูไปซื้อแล้วก็ถวายสร้างกำแพงหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม ครับผม
แล้วก็ให้ยิ้มหนึ่งพันบาท
สาธุสาธุ
นาคน้อยหนึ่งพันบาทนัชชาหนึ่งพันบาทแล้วก็แตงโมกับวันคนละสองร้อยเนาะค่ะที่ค่ะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะเด้อแต่เพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นขอปู่ไว้เพิ่นว่าก็สำเร็จในเมื่อสำเร็จก็สิมอบให้แต่ว่าบ่ได้มาด้วยตัวเองให้แม่ครูแต่งไว้ให้แต่ว่าซั่น
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็สิจัดการให้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามอันนี้เอาตีบให้ให้ยิ้มก่อนมันสิลืม
ครับ
<laughs> เออเดี๋ยวให้นัชชาเรียนแล้วกันเนาะอันนี้ของอันยิ้มหนึ่งพันบาทัค่ะแล้วก็ของแตงโมหนึ่งโอ้บ่หนึ่งพันของแตงโมของของของนาคน้อยหนึ่งพันของนัชชาหนึ่ง
ขอบคุณคร บ
ค่ะ
พันของนัชชาหนึ่งพันอ่า
ไหม
แล้วก็ของแตงโมกับของวันคนละสองนะคะของ
อ่า
อ่าแล้วก็ของแตงโมนะคะแล้วก็แหวนวงหนึ่งของปูนะคะเสียให้นัชัชาพาไปซื้อแล้วมั้ย
คร บ โอ้ จัดไปครับจัดไป
ค่ะจัดไปขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะซึ่งเพิ่นร่วมบุญมานำเพิ่นได้เว้าไว้ อันนี้คือทางน้องวันเนาะค่ะ เพิ่นฝากมาทางน้องวันของนางสุภัตตาจำปีพร้อมครอบครัวพวงมาลัยเก้าพวงถวายปู่หนึ่งหมื่นบาทนะคะแม่ครูห้าร้อย แล้วก็มีวันมีเอกมีนาคน้อยนัชชา แตงโมยิ้มคนละสามร้อยบาทนะคะ อันนี้คนละสามร้อยเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ
อันวันกับเอกเป็นหกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ แตงโมกับยิ้มก็เป็นหก หกกระท่อนสี่
เออโม่
เอาแตงโม คนละคนละสามเด้อกับยิ้ม
ตอนที่
ทอนสี่บาท
ก็สิ ใครกระท่อนเก่าอยู่
ใครก็ทอนเก่าอยู่ก็พอ
หนักหน่อยก็น้องดี
แล้วก็นาคน้อยกับหญิงคนละ
อยากให้จ่ายอะไรค่ะ
สามเอออันนี้เพิ่นก็สิแจกที่เพิ่นกัน แลกบ่ทันได้
อยากอะไร
เอาอยู่นี่ก็ได้เนาะ
อืมของแม่เลี้ยงหลายอยู่
แม่นเห็นหลายอยู่ก็บ่ให้แลกเนาะพ่อเนาะ
จอบอยู่เด้
เห็นหลายปานใดก็ยังบ่แลกให้อยู่ว่าติยังสิซาวใส่จานอื่นอยู่แหม ค่ะ อันนี้ของ นาคน้อยแล้วก็ของนัชชา ไปไปทางพุ่นมาเลย อ่า อันนี้ก็ของ ของคุณวันดีนะคะเนาะอันเพิ่นมอบ
ค่ะ ของคุณวันดีกับสมศรีค่ะ
ทิปให้แม่ครูหนึ่งพันบาทนาคน้อยห้าร้อยเนาะค่ะอันนี้นาคน้อยห้าร้อย ห้าร้อยอันเกินขึ้นมาเด้อ เอกกับวันคนละสองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นัชชา สอง แตงโมกับยิ้มคนละสองอ่าอันนี้ของแม่ครูนะคะเด้อสาธุขอบคุณหลายๆค่ะ จากคุณ วันดี อ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะวันที่สิบเอ็ดนะคะ
ครับผม
วันที่สิบเอ็ดก็สิไป ร่ำถวายอั่นอยู่แม่โขงนั่นล่ะค่ะอยู่พระธาตุกลางน้ำเนาะค่ะ
พระธาตุกลางน้ำ
แต่ว่าบ่รู้ว่าฝนสิตกบ่เนาะวันที่สิบเอ็ดเนาะ มันสิเช้าล่ะ
วัด วัดหายโศกคือเก่าแล้วเนาะแม่ครู
อืมวัดหายโศกค่ะเจ้าแม่สองนางก็สิเฮ็ดปัจจุปัจจัยเฮ็ดต้นเงิน
ครับผม
ไปร่วมสร้างนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะได้เท่าใดก็เอา
ครับผม ครับ
เพราะมันหลายวัด
ครับ
แล้วก็แม่ครูกำลังสร้างอยู่ใกล้สิแล้วแล้วค่ะท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะกำลัง
ครับผม
น้ำ
เก็บสีเก็บหยังอยู่เพราะว่าฝนตก
ครับ
น้ำสิบ่ขึ้นหลายไปหยัง
แต่คือน้ำขึ้นหลายปานยังเห็นบ่บูเห็นพระธาตุกลางน้ำบ่ฮู้ฝนตกแห้งเนาะบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
เห็นที่ทุ่ง
ตกคุ้มมือครับช่วงนี้
<laughs> มื้อนั้นไปก็น้ำขึ้นแม่นบ่บ่เห็นจอมน้อยๆหนึ่ง
ครับผม
แม่นค่ะ
แต่ว่าไปมื้อนั้นลดลงเพคาพี่ตอนตอนแรกๆแต่เฮาไป
ทางเราตกทางอื่นอาจจะบ่ตก
อืมแต่ว่าก็บ่แน่ดอกว่าทางหนองคายเฮามันบ่ตกคืออุดร <laughs> อ่าบัดนี้นิมนต์ปู่
ครับผม
ศัพท์ สิโทรมาถามฮอดไปแบบว่า
เพิ่นสิกำลังติดตามมาที่เพิ่นถ่ายทอดสด
จะยังมีเลข ห้าศูนย์ ห้าศูนย์
ลืมแว่นอีกแล้วค่ะ
แบ่งห้าสิบ
แว่นห้าสิบอีกแล้วแล้วบอกเก้าสิบอยู่เด้อ
ห้าสิบเอ็ด
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพระคาปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง มื้อนี้มานำรับปัจจุปัจจัยที่นางวันดีจากต่างประเทศเพิ่นนำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างร่วมถวายหลวงปู่พร้อมกองมาลัย นิมนต์อัญเชิญปู่มารับเด้อปู่เด้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เออ เอออย่างนี้ข่าวข้าวจากทางกัน
สาธุสาธุ
นิมนต์ปู่ตาปู่คือปะค้ารับขันด้วยว่าค่ะอือนางวันดื้อบอก เออ นางปาจูปาใจมาร่วมทางร่วมถวายแล้วลูกเนาะอ่าพอรับให้ อืม อ่าอาเข้ามาอีกครั้งนะเนาะอืม นำปัจจุปัจจัยพอเอ้ยเธอตามสัญญาเราเด้อว่าค่ะอืมอามีไร่คือไร่เสียงเรียงหน้ามีติ๊บแล้วก็มีตับพออืม นางสาววันดีปะพะอะไรปะพะลาอืม
ปะพะลา อืม
นางสาวโถมถีถิงเทนมาลูกเนาะอืม
จ้า
ร่วมถวายขอคารวะองค์ปู่ตา พร้อมกับปู่คือปะขาวปู่พุ่มปู่ปู่คุ้มเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องพร้อมกับพวงมาหลอกมาไร่สวยงามป้า
จ้า
มางามคักงามเลยค่ะ
งามติดครับคุณครู
มาสวยงามทุกคนเอามาถวายค่ะ
เออครับผม
คักเลยนะลูกเนาะอืม
ครับ
จ้า
อ่าขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระนะลูกนะ
จ้า
ร่วมปัจจุปัจจัยร่วมทางอีพ่อคุณนำบอกกอคาราอืม
อัน นางวันดีนั่นหยิบไว้แม่นบ่ปู่
อืม นางวันดีหรือว่าถูกต้องแล้วลูกถูกต้องแล้วนะลูกนะ
จ้า จ้าเพิ่นสิมีโชคมีหมานบ่ปู่วันดีนั่นน่ะ
ถามว่าจะมือโชคก็มือคือลูกทำไมจะไม่มือเขาจะสมบูรณ์สร้างมาตลอดเนาะอืม
จ้า จ้าสมศรีแล้วบัดนี้คุณพ่ออั่นปู่
เออ นั่งทบถือก็คือกัน
จ้า
อืม
หยิบไว้แม่นบ
ที่ได้ส่ร้างร่วมสร้างด้วยกันถามว่ายึดจับไว้ได้เราเด้อลูกเด้อ
จ้า
พ่อจะให้ค่าเครื่องบินมาบ้านอยู่ไหน อืม งวดจะมานี่แหละจะได้ค่าเครื่องบินมาบ้านแล้วลูกเด้อบอกอึ้งนั่งล่ะบันดีและนางสมถือด้วย พ่อจะให้ค่าเครื่องบินคนละ เก้าสิบเก้าสิบบาทนะลูกนะ เออถามว่าเก้าสิบไปกลับได้ว่าก็ไปได้ ไปกลับได้นะลูกเนาะไปกลับได้แล้วลูกเด้ออืมคนละเก้าสิบเก้าสิบอืม
อัน อีนางสาวอันวันดีนั่นสิได้ก้อนใหญ่บ่ปู่
จะได้โชคหรือเปล่าอืม ถามว่าคือได้ก่อนงานได้ก่อนงานได้หลายกว่าเก่าแล้วลูกเด้อ
ได้หลายกว่าเก่าให้ได้มาอันใต้ต้นบักขามใหญ่มาใครแน่เนาะปู่เนาะ
เออ ได้ต้มบักขามแท้แน่นอนว่าคือว่าฉันยาใต้ต้มบักขามเก้าสิบบาทแล้วลูกเด้อจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานอ่ะพออวยพ่อให้ให้มือโชคมือใช่แล้วลูกเด้อให้มือโชคมือราบสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากกิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าเหตุอียังบ่ทงพ่อใดก็ให้ได้เหตุอียังบ่ทงพ่อรวยก็ให้รวย
อืม
สา
ด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทานฝากไปให้คนละเก้าสิบเก้าสิบนะลูกนะได้ยินนะลูกเนาะหึงหึงแล้วก็รวยรวยอืมถามว่าอีนางสมถือกับอีนางวันดึกเออจะได้โชคใหญ่ได้จะได้โชคไงหายถึงมากเตรียมตัวไว้แล้วลูกเด้อเตรียมตัวเอาเงินใช้กระเป๋าไว้คนละสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทติปู่
อืม
อันตะ
เอาใช้กระเป๋าไว้คนละสิบเก้า
จ้ะ
มันจะได้ขึ้นได้รวยเข้าใจว่าลูก
อันอันที่หยิบไว้นั่นก็แม่นแม่นบ่ปู่
อืม หรือไปแล้วกับแม่อาชีพฝันก็ถูกต้อง
สาธุ
อืม
พ่อไปหาแล้วพ่อไปบอกแล้วมามันก็ต้องมีรางวัลถือลูกมั่นใจนะพ่อมั่นใจมั่นใจขั้นตั้งใจคือได้ค่าเครื่องบินมาบานบ่ลูกตั้งใจคือได้ค่าเครื่องบินมาบานบ่มันก็ได้แต่ตัวอืมค่าเครื่องบินกับไปกลับได้คนละเก่าซื้อเก่าซื้อพอกับฝากให้เราแล้วลูกเด้อฝากให้คนละเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบแต่ว่าเวลามากนะอืมเอาเงินใส่กระเป๋าซื้อกระเป๋ามาคนละสิบเก้าสิบเก้าแล้วลูกเด้ออืมมันจังถือได้เขาจังทันบ่ได้เลยบ่มีเงินติดกระเป๋าสิบเก้าบ่ได้ละต้องให้มีเงินติดกระเป๋ามาพออืมไปใช้มาใช้ยืมคือกัน
ครับ
บักเสียเอกคือกันอีนั่งกองกอก็ต้องมีสิบเก้า
จ้าปู่
ให้ติดกระเป๋าไว้ได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
จ้า
เออบักหลากับอีนั่งหลามากคือกันเป็นสะพานบุญให้เขาการยึดจับไว้อืมให้ติดกระเป๋าคนละสิบเก้าเข้าใจว่าลูก
จ้า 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 จ้า
ครับ
จ้าจ้า
แม่งบ่มีหน่อยก็ให้มือหลายแม่งบ่มีหลายมือหน่อยก็ยังดีกว่าบ่มีคันบ่มีสิบเก้าบาทมันบ่ได้เลยลูก
จ้า จ้า จ้าโอ้ยก็หมุนปู่ไปหาอันนางวันดีกับนางสมศรีอยู่พุ่นเด้อปู่เด้อไปให้โชคให้ลาภลูกหลาน
อืม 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 เออได้ลูกได้ลูกได้
จ้า
พอไปบ่ได้เสียค่าเครื่องจักบาทเนาะอืม
จ้า จ้า
บ่คือลูกหลานมานะลูกหลานมากก็ได้เสียเงินก็บ่เป็นหยังหรอกแค่เก้าสิบนึงเนาะลูกเนาะ
จ้า
ครับ
อืมบ่มากมาย แต่ว่าเวลาไปต่างประเทศหรือว่าอยู่บ้านไปใช้มาใช้กับพกชิปเก่าชิปเก่าแล้วนะลูกเด้อชิปเก่าบาทให้พกติดตัวไปนั่งข้าจะสั่นบ่ได้นะต้องพกติดตัวไปนั่งแล้วลูกเด้อไปใช้ก็ได้อืม
จ้าจ้า
อยู่ต่างประเทศคือกันนะคือหอดบ้านคือพอว่าจะไปพบภูมิที่ดีเฮาอยากมีที่อยู่ดีๆที่อาศัยดีๆเฮาก็ต้องสะสมบุญไปเสียระนิดระหน่อยไปสำหรับครูบ่มีนะลูกเนาะ
ครับผม
คอยฝึกคอยไปเดี๋ยวพ่อจะพิจารณานะลูกนะว่าจะได้อีกร่างกล่อง